สวัสดีครับสาระประเครื่องไมกิติครับวัดบางประทุม โคกแก้วครับ ถนนนี้ไปนู่นเลยฮะไปสิงห์บุรี ส่วนฝั่งนี้ก็เข้าตัวเมือง ลพบุรีครับนี่อยู่ในจังหวัดลพบุรีครับนี่อำเภอท่าวุ้งนะฮะ วัดบางประทุมหรือโคกแก้วโคกแก้วนะฮะนี่บรรยากาศ ฮะโบสถ์ สวยมากครับ ก่อนที่หลวงตาจะออกเดินธุดงค์เจ็ดโมงเช้าครับได้ดูบรรยากาศภายในวัด นี่นะฮะตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมประชาชนคนใกล้เคียงวัดนี่แหละ นี่ออกมารอฮะ รอต้อน ส่งหลวงตาออกจากวัดนะเออจะพูดอย่างนั้นได้ไหมเพราะว่าอยู่ในวัดก็เรียกว่าส่งหลวงตาออกจากวัด นะ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าครับ ให้ดูเป็นคลิปสั้นๆ เจ็ดโมงเช้า เริ่มแล้วเริ่มต่อแถวแล้วที่หน้าถนนใหญ่ก็เริ่มมีแล้ว นี่ต่อแถวเพื่อหลวงตาเคาะศีรษะนะ อืม นี่ดูฮะญาติโยม อืมก็ส่วนมากจะเป็นน้ำเนาะเพราะว่าน้ำกับดม อืม พวงมาลัยอ่าพวงมาลัยก็ไม่ขาดนะ บรรยากาศบรรยากาศภายในวัดครับ นี่ช้าๆแล้วเดินช้าๆแล้ว นี่ ญาติโยม ตอนนี้เริ่มเริ่ม ตั้งแถวแล้วเดี๋ยวหลวงตาฉันข้าวเสร็จแล้วก็ทำวัดเช้า เดี๋ยวก็เดี๋ยวออกธุดงค์ต่อ ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนี่แหละวันนี้สายนิดหนึ่งเพราะว่า หลวงตา โอ้โหญาติโยมเยอะที่มาถวาย ภัตตาหารนะแก่หลวงตาตั้งแต่เช้าอ่ะโอ้โหประมาณตีห้าครึ่งออกมารับบิณฑบาต ก็ตรงนี้แหละครับแต่ว่า กว่าจะเสร็จนะนะหกโมงกว่าแล้ว นี่ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วครับให้ดูบรรยากาศก่อนที่หลวงตาจะออก นะออกเดินธุดงค์แสงพระอาทิตย์มาฝั่งนั้นนะขึ้นตอนเช้า นี่บรรยากาศยามเช้า ให้ดูนะฮะนี่ต่อแถวไปนู่นเลย วันนี้เดี๋ยวเดิน เดินไปบ้านหมี่นะ ถ้าผิดพลาดประการอะไรขอโทษด้วยแต่รู้ว่าไปเดินบ้านบ้านหมี่แล้วก็ไปสำโรง โอเคครับเอาคลิปสั้นๆนะฮะ แค่แค่นี้พอ นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ